46.2ค่ะพี่
เวลามาซื้อมีฝรั่งต่างประเทศมาซื้อไหม
อืม
จ้ะเออ46.2 ใช่
เขามีแต่ของเขามาขาย
ใช่ก็เรทเดียวกัน
เขาก็เอาเหรียญต่างประเทศมา
พอดีได้
แต่เหรียญเขาอะ
40 กว่าเอาตรงๆเราใช้ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่จะเป็นแค่ทอง75%ของต่างประเทศทองร้อยน้อยมาก ทอง
3 บาทหรือ4 บาทนี่แหละค่ะพี่
ระวังทอง 90หรือทอง
ลดจาก 1 แบงค์ค่ะ
90 พวก เหรียญ
พี่เอาไอ้น้ำจิ้มอะไรวะ น้ำจิ้ม ลูกชิ้นเมื่อกี้ แล้วลูกชิ้นอะไร
44นะคะ
กาญจนา30 เหรียญเหรอ
ขอซองน้ำตาลใบหนึ่งลูก ช่วงนี้พี่หน่อยซื้อได้อะจะเป็นแค่ทองคำ
อ๋อ
เพราะตอนแรกอะลูกค้าตอนทองขึ้นพีคๆให้มาขายกันนะแต่พอเริ่มไหลลงอะคราวเนี้ย
เอาไม่ได้ไปเหรอ
เรากลัวแล้วไงเพราะเวลาขึ้นขึ้นไวมากเวลาลงก็ลงติดลิฟต์เหมือนกัน
ไปนู่นไหม